สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการสร้างแบบทดสอบบน Power point นะครับ ซึ่งใช้เป็นประโยชน์ในการที่จะนำไปสอนนักเรียนนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ทดสอบนักเรียนรายบุคคลได้นะครับ ประโยชน์ของการสร้างแบบทดสอบบน Power point เนี่ย ก็คือเพื่อสร้างกิจกรรมให้กับนักเรียนนะครับ เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจให้เขามีส่วนร่วมในการตอบคำถามนะครับ อย่างแรกก็คือเราเปิดโปรแกรม Microsoft Power point ขึ้นมานะครับ จากนั้นผมก็ทำการในหน้าแรกของสไลด์นะครับ ผมทำการพิมพ์แบบทดสอบลงไปนะครับ หรือปรับแต่งหน้าหน้าต่างให้ดูดีน่าสนใจก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะทำแบบง่ายๆไปก่อน สมมติผมพิมพ์ว่าแบบทดสอบวิชาวิชาภาษาไทยนะครับ จัดทำโดยเป็นต้นนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเรานะครับ ลงไปได้ ตำแหน่งครูอัตราจ้างนะครับ กลุ่มสาระ การเรียนรู้ การงานอาชีพนะครับผมขอใช้ประหยัดน้อยแล้วกันนะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่นะครับ ทีนี้เมื่อทำการสร้างหน้าแรกเสร็จแล้วนะครับ เราทำการเพิ่มหน้าสไลด์ขึ้นมาใหม่นะครับ การเพิ่มหน้าสไลด์สามารถทำได้สองวิธีครับ คือหนึ่งกดไปที่ปุ่มสร้างภาพนิ่งนะครับ แล้วก็สองก็คือทำการกด Control M นะครับ ที่คีย์บอร์ดก็จะได้หน้าใหม่ขึ้นมา ทีนี้การสร้างหน้าสไลด์ที่เป็นคำถามนะครับ มันจะประกอบทั้งหมดสามหน้า ก็คือหนึ่งหน้าคำถาม สองก็คือหน้าเมื่อผู้เรียนตอบถูกนะครับ สามก็คือหน้าเมื่อผู้เรียนตอบผิด ผมก็ทำการสร้างหน้าสไลด์ทั้งหมดสามหน้าขึ้นมาครับ ตอนนี้สังเกตว่าผมมีสไลด์ทั้งหมดสี่สไลด์นะครับ ก็จะเพิ่มมาอีกสาม สามสไลด์ก็คือสไลด์ที่สอง สาม และสี่นะครับ ในสไลด์ที่สองผมก็เริ่มคำถามข้อแรก ทีนี้การสร้างคำถามนะครับ เราจะไม่พิมพ์ลงไปเลย เราจะทำการสร้างปุ่มขึ้นมานะครับ เพื่อให้ดูน่าสนใจ ผมก็ทำการ delete นะครับ กล่องข้อความทั้งหมดที่อยู่ในหน้านี้ออกไป จากนั้นทำอย่างไรถึงจะพิมพ์ได้นะครับ ผมก็ไปที่แทรก ก็ไปที่กล่องข้อความครับ แล้วก็วาดกล่องข้อความขึ้นมา สมมติผมเริ่มข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คืออาจจะบอกว่าข้อใดข้อใดเป็น ตัวกลาง ในการสื่อสารนะครับ สมมติ ตรงนี้ก็ คุณครูก็ทำการปรับฟอนต์ขึ้นมาได้นะครับ ปรับให้มันใหญ่ขึ้น พอเราได้ตัวคำถามหนึ่งข้อแล้วนะครับ เราก็ทำการสร้าง ปุ่มกขคงหรือ เอ บี ซี ก็ได้ครับขึ้นมา เพื่อดึงดูดความสนใจให้กับนักเรียนนะครับ ก็ไปที่แทรก รูปร่าง เราก็เลือกปุ่มที่ ดูน่าสนใจนิดนึง สมมติผมเอาปุ่มนี้นะครับ ผมก็วาดปุ่มลงไป ให้ได้ขนาดพอดีนะครับ เราจะต้องทำทั้งหมด สี่ ปุ่มนะครับ เพราะว่า choice ผมมีทั้งหมด สี่ choice ผมก็ทำการคัดลอกปุ่มนะครับ คลิกขวาที่ปุ่มคัดลอก แล้วก็ คลิกขวาวางนะครับ ลงไปอีก สาม ปุ่ม แล้วผมก็ดึงปุ่มลงมาให้มันเท่ากันนะครับ โอเค พยายามดึงปุ่ม ให้มีระยะที่ห่างที่เท่ากันนะครับ แล้วก็พอดีกัน โอเค ทีนี้ผมก็ทำการปรับแต่งปุ่มนะครับ โดยการเพิ่ม ตัวอักษรเข้าไป วิธีการเพิ่มตัวอักษรก็ทำการคลิกขวาที่ปุ่มครับ ไปที่แก้ไขข้อความ ผมก็ใส่คำว่ากอเข้าไปนะครับ อีกอันหนึ่งก็เหมือนกันครับ คลิกขวาแก้ไขข้อความ ผมก็ใส่คำว่าขอ อีกปุ่มเช่นเดียวกันครับ แก้ไขข้อความ ผมก็ใส่คำว่าคอ อีกปุ่มหนึ่งก็เช่นเดียวกันครับ ใส่คำว่างอนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนสีปุ่มนะครับ ก็ไปคลิกที่ปุ่มแล้วเปลี่ยนรูปแบบ สมมุติผมเปลี่ยนเป็นสีเทานะครับ ให้ดูเหมือนปุ่มคอมพิวเตอร์ จะได้ดูน่าสนใจขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ แล้วตัวที่เป็นข้อความใน choice ล่ะจะทำยังไง เราก็ไปดึงกล่องข้อความมาครับ ไปที่แทรก กล่องข้อความ ผมก็วาดลงไปครับหนึ่งกล่อง ผมก็พิมพ์สมมติตัวเลือกที่หนึ่งเป็น อ่า เป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำ อ่า เป็นน้ำ ผมก็ขยายนิดนึง เขาบอกว่าข้อใดคือตัวกลางในการสื่อสารใช่ไหมครับ ผมเป็นน้ำ เป็นน้ำนะครับ แล้วก็ วาดกล่องข้อความมาเพิ่มอีก เป็น ดินนะครับ อันนี้ ผมอาจจะใช้คำถามหรือคำตอบที่ ดูไม่ค่อยสุภาพหรือดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือทำเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้ดู นะครับ ออกมาไปที่แทรกนะครับ กล่องข้อความแล้วก็วาดอีก หรือหลายท่านอาจจะใช้วิธีการ Copy ข้อความเดิมนะครับ แล้วก็มาเพจลงไปแล้วก็แก้ไขได้นะครับ สมมติเป็นคลื่น เป็นอากาศแล้วกันนะครับ อาจจะตกแต่งสีสันนะครับ หรือแม้กระทั่งทำเป็น แบบทดสอบที่เป็นรูปภาพก็ได้นะครับ เอามาวางเรียงไว้ อากาศ แล้วก็เป็น เป็น ไม่มี ถูกทุกข้อแล้วกันนะครับ ถูกทุกข้อ ถูกทุกข้อ เป็นต้น นะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ผมได้ช้อยทั้งหมด สี่ช้อยนะครับ สิ่งที่เราจะกระทำ เมื่อเลือกคำตอบนะครับ เราจะกระทำกันที่ปุ่ม เราจะไม่กระทำที่ตัวคำ อ่า ที่เป็นคำพูดตรงช้อยตรงนี้นะครับ ทีนี้ อีกสองหน้ามีไว้ทำไม อีกสองหน้าก็คือเราก็ตกแต่งครับ จะมีหน้าเมื่อเราตอบผิด อ่า เมื่อผู้เรียนตอบผิด กับผู้เรียนตอบถูกนะครับ สมมติในสไลด์สามเนี่ย อ่า ผมก็ลบข้อความออกให้หมดเลยครับ เดี๋ยวค่อยสร้างขึ้นมาใหม่ ผมก็อาจจะวาด รูปร่างเวลาตอบถูกนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้ขึ้นมา ผมก็อาจจะวาดกรอบข้อความเข้าไปครับ อาจจะเขียนว่าถูกต้อง นะครับ <coughs> อ่ะ แบบนี้นะครับ อ่ะ เป็นต้นนะครับ อาจจะตกแต่งให้มันดูสวยงามนะครับ อันนี้ผมทำรวบๆไปเพื่อที่จะ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ อ่ะ ทีนี้เมื่อ เขาตอบถูกนะครับ ปกติแล้วจะต้องไป อ่า เข้าไปตอบ ข้อต่อไปนะครับ เราก็ทำการสร้างปุ่ม ขึ้นมารองรับนะครับ สมมติผมใช้ปุ่มนี้ ก็คือเมื่อเขาตอบถูกนะครับ ผมก็จะมีปุ่มขึ้นมาว่า ทำข้อต่อไปนะครับ ทำข้อต่อไป เป็นต้นนะครับ ก็คือเป็นข้อสองนั่นเอง อ่า ต่อไปนี้หน้าผิดนะครับ ผมก็ลบนี่ออก อาจจะใช้รูปภาพแสดงก็ได้นะครับ ว่าเออ เมื่อตอบผิดเป็นยังไง ตอบถูกเป็นยังไงนะครับ อันนี้เมื่อตอบผิด ก็จะมีข้อความให้เขาว่า เดี๋ยวผมใช้ข้อความ ตัวใหม่ที่มาจากกล่องข้อความแล้วกันนะครับ <coughs> คุณเลือก คุณเลือกคำตอบ ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูก ไม่ถูกต้อง สมมุติผมเอาเป็นแบบนี้แล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องกลับไปเลือกคำตอบให้ถูก เมื่อเขาตอบผิดเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ปุ่ม เราก็สร้างปุ่มขึ้นมา อ่า หนึ่งปุ่มนะครับ ก็คือให้เขากลับไปตอบใหม่ ก็คือให้เราให้มันวนกลับไปตอบข้อหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ อ่า กลับไป กลับไปตอบ กลับไปตอบ คำถาม อีกครั้งนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมพูดคอนเซปต์คร่าวๆนะครับ เรามีทั้งหมดสามหน้า หน้า อ่า หน้าที่สองก็จะเป็นโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ เมื่อสมมติว่าผมเลือก อ่า ตัวเลือกของผมที่ถูกคืออากาศนะครับ เมื่อผมเลือกตัวเลือกอากาศปุ๊บ ผมก็จะเข้าไปที่หน้าถูกต้องนะครับ นะครับ ที่แล้วผมก็ถ้าจะทำข้อต่อไปก็กดที่ปุ่ม อ่า ทำข้อต่อไปได้เลย นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นสไลด์อีกหน้าก็คือหน้าข้อที่สอง เมื่อตอบผิดนะครับ สมมติตอบน้ำ น้ำเป็นข้อที่ผิด ก็จะถูกส่งมายังหน้านี้นะครับ ก็คือคุณเลือกคำตอบไม่ถูกต้อง เมื่อผมกดปุ่มกลับไปทำ อ่า กลับไปตอบคำถามอีกครั้งนะครับ ก็จะวนกลับมาที่ข้อหนึ่งเหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ วิธีนี้เขาเรียกว่า เป็น <coughs> วิธีการเชื่อมโยงหลายมิตินะครับ ซึ่งสามารถทำได้ นำมาประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับ เอาข้อถูกก่อนละกันนะครับ สมมติอากาศเป็นข้อถูก ผมก็คลิกเข้าไปที่ปุ่ม ให้เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวา เลือกการเชื่อมโยงหลายมิติครับ ไปตรงตำแหน่งในเอกสารนี้นะครับ ก็จะมีภาพนิ่งให้เราดูครับ อากาศคือข้อถูก ผมก็เลือกไปที่ภาพนิ่งที่สามนะครับ ซึ่งเป็นข้อถูก ก็กดตกลง ส่วนข้ออื่นผมก็ให้ให้ลิงก์ไปที่ แผ่นที่สี่นะครับ ก็คือผิด โอเค นะครับ ทีนี้ผมจะลองวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ เมื่อผมกดไปที่ อากาศนะครับ ก็จะเข้าไปที่ หน้าถูกนะครับ เมื่อผมกดปุ่ม ทำข้อต่อไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็นข้อสองครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ นะครับ ทีนี้ถ้าผมกดไปที่ ข้อที่มันผิด อย่างเช่นน้ำเนี่ย ปุ๊บ ก็จะเข้ามาที่หน้า คุณเลือกคำตอบไม่ถูกต้องนะครับ เมื่อผมกดปุ่มกลับไปเนี่ย ก็จะกลับไปทำข้อหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ทำยังไงกับปุ่มที่เหลือนะครับ ผมจะทำการสร้างหน้าสไลด์เพิ่มขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ใช้เป็นข้อที่สอง สมมุติหน้านี้เป็นข้อที่สองนะครับ หน้าถูกต้องตรงปุ่มทำข้อถัดไปผมก็ทำการสั่งลิงก์นะครับ ไปยังสไลด์ที่ที่ห้านะครับ ก็คือสไลด์ข้อที่สอง ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ลงไปนะครับ กดตกลง ส่วนสไลด์ข้อผิด ผมก็ทำการลิงก์ปุ่มผิดเนี่ยไปที่ สไลด์ที่สองนะครับ ก็คือข้อหนึ่งนั่นเองอ่าทีนี้มาดูกัน นะครับ ผมตอบกเห็นไหมครับ ผิด ผมกด กลับไปทำข้ออีกครั้งเนี่ย ก็จะกลับมาที่หน้าข้อหนึ่ง ขอผิดอยู่นะครับ กดกลับเห็นไหมครับ อ่า งอผิดอยู่เห็นไหมครับ คอเงี้ยถูกต้องนะครับ พอผมกดปุ่มถัดไปปุ๊บ ก็จะเข้าไปหน้าที่ห้า หน้าที่ห้าก็คือเป็นหน้าข้อที่สองนะครับ อ่า อันนี้คือคร่าวๆในการทำ ทีนี้ Power point เนี่ยมันจะมีขีดจำกัดตรงการ กด เพื่อที่จะเล่นสไลด์นะครับ อยู่สองแบบก็คือ คลิกกับการกดปุ่มซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ทีนี้เราจะมาจำกัดปุ่มการคลิก สังเกตว่าเวลาเราเล่น Power point นะครับ ผมจะรีวิวตัวเต็มให้ดู เวลาผมคลิกหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ มันจะข้าม มันจะข้ามหน้าสไลด์ไป ซึ่ง เป็นข้อเสียของ Power point นะครับ ในการทำสื่อ ทำยังไงถึงจะไม่ให้คลิกแล้วก็ไปหน้าถัดไปได้ นะครับ ก็คือให้เราไปที่สมมติ หน้านี้คลิกก็ได้ไม่เป็นไร สมมติผมมาหน้านี้ผมจะล็อกไม่ให้มันคลิกนะครับ ผมก็ไปที่ การเคลื่อนไหวนะครับ ภาพเคลื่อนไหว ผมก็ไปที่ตัวนี้ครับ เมื่อคลิกเมาส์ครับ ผมก็ออก นะครับ แค่นั้นเอง หน้าอื่นก็เหมือนกันครับ เลือกหน้าก่อนไปที่ ภาพเคลื่อนไหว แล้วก็เมื่อคลิกเมาส์นะครับ ติ๊กออกแค่นั้นเอง นะครับ อยากได้หน้าไหนก็เลือกหน้านั้น แล้วก็ไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ คลิกเมาส์ออก อ่า ทีนี้ผมจะลอง รีวิวดู หน้าแรกผมไม่ติ๊กเมาส์ออกนะครับ เวลาผมคลิกมันก็จะไปได้ แต่หน้าอื่นเนี่ยเห็นไหมครับ เมื่อผมคลิกไม่ไปแล้ว อ่า ไม่ไปแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้คือข้อดีของ ตัว Power point นะครับ แต่มันไม่สามารถที่จะหยุด ปุ่มซ้ายขวาหน้าหลังได้นะครับ ตรงนี้ก็คือเอาไว้หลอกเขาเฉยๆ โอเค อันนี้คือขั้นตอนการสร้างแบบทดสอบ เพื่อให้เด็กร่วมทำกิจกรรมกับเรานะครับ ก็คุณครูก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ดู ทีนี้ ข้อสังเกตนิดนึงครับ เมื่อคุณครูสร้าง หนึ่งข้อเนี่ย มันจะประกอบด้วยทั้งหมดสามหน้านะครับ อย่าลืมที่ผมบอกก็คือ หน้า ข้อคำถาม หน้าถูกต้อง แล้วก็หน้าผิด ถามว่าไปทำข้อสองเนี่ย สองหน้านี่ใช้ลิงก์ได้ไหม ไม่ได้นะครับ จะต้องสร้างใหม่ขึ้นมา แต่สามารถ Copy ไปได้และแก้ไขลิงก์ได้ เพราะฉะนั้น ทุกข้อจะต้องมีทั้งหมดสามสไลด์นะครับ <laughs> ก็คือเป็นสไลด์ถูกต้องและสไลด์ผิดมารองรับนะครับ โอเคนะครับ คิดว่าคงนำไปประยุกต์ใช้กันได้ ทั่วหน้านะครับ สำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ